สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะจ๊ะ ตอนนี้เด้อ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเตรียมเฟืองข้าวนะ เพิ่งเกี่ยวข้าวมาใช่ไหม เตรียมเฟืองให้งัวก่อน เดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะไปเอางัวนะจ๊ะ อีกแป๊บนึงจะไปปล่อยวัวนะ แต่ว่าตอนนี้เตรียมไว้ก่อน เตรียมเฟืองไว้ให้งัวก่อนจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เดี๋ยวมันมามันสีแอล เดี๋ยวงัวมาสีแอล เราเตรียมมันก่อนเด้อ อืมวันนี้วันนี้อากาศดีมากเลยนะ เดี๋ยวมันมามันจะแอวเด้อ เดี๋ยวเฟื่องเดี๋ยวเฟื่อง โอเค เดี๋ยวเราไปเอาวัวเข้าคอกกันเลยจ้า โอเคปะไปกันเลยจ้า เข้าเพื่อนๆจ้า เข้าสู่หน้าหนาว เข้าสู่หน้าหนาวแล้วจ้า เข้าสู่หน้าหนาวแล้วจ้า เพื่อนๆจ้า ตอนนี้นะจ้า เข้าสู่หน้าหนาวแล้วจ้า ฉันดีใจมากเลยนะ ปีนี้ที่ฉันได้อยู่บ้าน เธอรู้ไหม ปกติเด้อ ปกติ เอ่อ พอจะเข้า พอจะสิ้นปีนะจ๊ะ เราจะต้องอยู่กรุงเทพบ้าง อยู่ต่างจังหวัดบ้าง ที่ไม่ใช่บ้านเรา พอ เอาไว้งานมันละมักหน้าหนาวนะจ๊ะ เราชอบ เราชอบหน้าหนาวเอ้ย เธอดูสิอุ้ย ลมแรงมากเลยเธอ ลมแรงมากเลย ขอเฟื่องเตรียมไปให้แล้วละ เดี๋ยว เราไปดูน้องแฝดกัน ไปดูน้องแฝด ไปแกงว่ากันเข้าเดี๋ยว เพื่อนๆจ๋า เธอรอแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวไปเปลี่ยน เดี๋ยวไปปล่อยเชือกวัวกันเด้อ ว้า เดี๋ยวเรา ไปปล่อยวัวอีกตัวหนึ่งเด้อ นี่สอ หาเห็ดตลอด เดี๋ยวจะไปหาน้องแฝด อุ้ย เธอ เธอดูสิลมแรงมากเลยนะ ไปเชือกนั่งด่างก่อนแป๊บนึง อ้าว อยู่ใสอยู่ใส สาวน้อยบ้านนา สัตว์ป่าบ้านทุ่ง ดึง ดึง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  พอแล้วพอแล้วเลอะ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 พอ อะไรอ่ะ พี่เสียงพี่ไม่ได้หยอกนะแม่ อันนี้ไม่ใช่หยอกเพื่อนนะมันดีใจนะ เอา เบิ่งมันนี่เบิ่งเบิ่งแม่สอเราไปตัดผมมาใหม่แม่สอบอกินบักมี่เราตัดผมมาใหม่ หนาเป็นเวินมันนี่เอาสวัสดีค่ะนาย สวัสดีค่ะวันนี้ปากโปไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้ปากโปปะปากโปคือเก่าคุณตัดผมใหม่ได้ไหมเห็นบ่
อือเรา
ว้าวกิบกี้ใหม่ขมวดเพิ่นเบิ่งนะ ขมวดเพิ่นเบิ่งนะ ว้าว น่ารักไหม แม่ซอตัดผมใหม่ เราไปแล้ว แม่ซอบอกินบักมี่ อ้าวเราปล่อยมันกับมันก็จะไปกินหญ้าอยู่พุ่นได้ เกาหูปะเนี่ย โหวันนี้ไม่ได้เกาหูให้เลยวันนี้เกาหูให้หน่อยเร็ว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 เกาหูให้น้องหน่อยเราเจอเกาหูให้น้องเจอเจอเจอ เกาหูให้น้องหน่อยเกาหูให้น้องเจอเร็ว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 เอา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 เร็วเร็วเข้า เร็วเข้า เร็วเข้า เร็วเข้าอย่าตำกล่องไว้ผูยาอย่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 าอู้
เอาไปเอาไปเอาไปลงเขาอ่ะ ว่ามันมันจังไหนลงแต่เขาอย่างเดียว ก็กินยัง ว่าถ้าไปเขาว่าเป็นไง
เอาแม่บดอีด้านบดอ้าวเอียนนี่ ผัดจึงงงอยู่ว่าเอา เอาไปแม่ โอ้ ต้องระเบิดด้วยไหน ว่าพี่บ่า เอามันกินหยาก่อนที่ละแม่
งานด้วยงานมันไม่ใช่เขาไง
อืม ไม่ไม่น้อย
เออไว้ไว้นะต่างจะว่าบ่อยากกิน มันจะใส่งานต้องแบบ
จำจอมไว้ไม่สิ ชอบ นับมัน
เสียมกับบ่แม่นเนาะ
นี่
อ่ะจะเป็นปวดเลย เวลาทั้งหมดเวลาทั้งหมด มันเริ่มเหงาแล้วเหงา
อ๋อ ต้นมะม่วงฉันเป็นยังไงเนี่ยมะม่วง ตายหมดแล้ว ว้าว โอเค ดอกไม้
กินกกใหม่กกต่อไป เอาไม่ง่ายชัดเลยนะ
น้องแฟนนี่ดิน้องแฟนนี่ น้องแฟนแล้วกินข้าวเก่งๆ
ดังดังเหรอ
มา มา
อาอาแค่หัก
เอา เอาอย่างล่ะ
หัก
ห้างเลย
ก่อนนี่เว้ย
มันเป็นยังล่ะแม่
ทำไมเขาเป็นผมบอกแค่แค่คืออย่าง แล้วคือคือผมว่าเป็น กินข้าว เอาข้าว เอาไม่ได้ เดี๋ยว ก็ดังมาก ดูหนังหนังมันกัน
มาเกาหูหน่อยเร็ว หืม อุ้ยลมเย็นแห้งค่ะ ลมเย็นเวยเวย โอ้ท่านทั่วเป็นน้อยใช่ไหมนี่ว้าเป็นน้อยตลอด ไปหาน้องแฝดกัน ไปเกาหูน้องแฝดน้องแฝดมาให้เกาหู เกาหูล่ะเกาหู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 ทำไมเกาหูเพื่อนๆจ๊ะ ว่าตัวนี้น้องแฝดมาให้เกาหู คนเขียวคนเขียว ใส่หมวกรุยก่อน ลมเย็นเย็น นี่สิ โอเค ให้น้องแฝดกับนางแดง นางกินหญ้าไปก่อนเด้อ กินหญ้าไปก่อน เดี๋ยวไปเอาเข้าคอก อีกสักแวบนึง อันนี้อีปิ สายดีด อีน้อย บักจอย แม่ยายสอ แม่ยายสอบอกกินบักนี่ หื มา
ว่าไปมากินข้าวกินยา
ฮะฮะฮะ ก็ใหม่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 โอ้ยตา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 ย เย็บเย็บเย็บ ปล่อยชื่อนางแดงก่อน กินหญ้าเพราะว่าเพิ่นแบบว่า ลูกจะบอกลูกเพิ่นจนว่าเขาขอกมาแล้ว ลูกเขาขอกมาแล้วแม่ยังบ่หูเรื่องอยู่ แม่เพิ่นยังบ่หูเรื่องว่าเขาเอาเขาขอกกันเด้ โอเคป่ะ แล้วแกเชือกสแตนบายไว้ก่อนเด้อ แล้วแกะเชือก standby ไว้ก่อน ปั๊บไปละ คอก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 ไปไม่แดง ไปเลยไปเลย เดี๋ยวหาแสก่อน วับ มีสอ ต้องกินรำด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยนะจ๊ะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปนะจ๊ะ โอเค ไปแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า บ๊ายบาย